เขารู้ไหมว่า ชีอะห์เราเนี่ยที่เขา ว่าแล้วว่าอีกว่าอีกว่าแล้ว หนึ่งในที่ที่ชีอะห์เราอาศัยอยู่เนี่ยอยู่นอกเมือง หรือแถบนอกเมืองมะดีนะห์ ชีอะห์เราเนี่ยอยู่ที่ ในซาอุดีเนี่ย ซาอุดีนี่รู้ไหมว่าเราอยู่กันเป็นเมืองๆนะ เราพูดหลายรอบแล้วเนี่ยคนที่เคยไปซาอุดีนี่สองสามคนนั่งอยู่ตรงเนี้ย แกซา กาติฟอูฟุฟแถบดัมมัมเนี่ยชีอะห์เต็มไปหมดมีมัสยิด หลายที่เลย ทำพิธีกรรมอย่างเปิดเผยไม่ต้องตักกิยะห์ด้วยเดี๋ยวหาว่าชีอะห์ต้องตักกิยะห์ในซาอุเขาไม่ตักกิยะห์ เขากล้าพอ นะครับ ประเด็นคือนอกเมืองมะดีนะห์เลยไม่ต้องพูดที่อยู่แถบเมืองที่อยู่ใกล้กับอ่าวเปอร์เซียนะ มะดีนะห์ มีกลุ่มชนชีอะห์อาศัยอยู่ แถบที่เรียกว่าอัลนุคอวิละ เด็กที่อยู่ในมะดีนะห์ไปตามหาดูนะว่ามีจริงไหม นะไปสืบหาดู แล้วก็เอามาบอกว่า เราตักกิยะห์พูดไม่จริง เอาละเด็กของคุณมีอยู่แล้วที่มะดีนะห์เนี่ยจามะตุลมะดีนะห์เรียนกันอยู่ ไปถามว่ามีชีอะห์ไหมที่มะดีนะห์แต่ผมฟังเองนะบางคลิปเขาก็สารภาพเองนะว่าชีอะห์มีอยู่ที่มะดีนะห์แต่มักกะห์เนี่ยเขาไม่แน่ใจ อยู่ในเป็นชุมชนเลยนะ บางรายงานอันนี้จากคนอื่นนะบอกว่ามีประมาณ สามหมื่นสองพัน คน อันนี้คนอื่นรายงานนะซึ่งตัวเลขอ่ะมันย่อมมากกว่านี้เอาน้อยที่สุดที่บอกก็คือ สามหมื่นสองพัน คนน้อยอ่ะ ที่อยู่แถบ นอกเมืองหรือปริมณฑลของมะดีนะห์เนี่ยน้อยเหรอ สามหมื่นสองพัน คน พี่น้องทราบไหมว่า มุสลิมเนี่ย ในฮุกุมเนี่ยเข้าดินแดนฮารัมเนี่ยคือมักกะห์เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว มะดีนะห์เนี่ยเขาได้ไหม มะดีนะห์ในหมู่ของอุลามะส่วนใหญ่บอกว่ามะดีนะห์เนี่ย คนที่เป็นกาเฟร สามารถผ่านเข้าไปได้ ไปทำการค้าขายได้แต่พำนักอยู่ ไม่ได้แต่นี่อยู่กันมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว